เดี๋ยวจะขาดใจแล้ว
ถามแองก่อน ถามแองก่อน
อ่ะเคยถามว่า
ฮะ
เคยถามอะไร
ถ้าถามว่า
ถามว่า แค่ถามว่าแล้วค่อยตามไปที่เซเว่น ที่ห้างสรรพสินค้า
<laughs> ก็ลองถามมันดูว่า ถ้ามันกินข้าวเสร็จแล้วมันจะตามไปห้างไหมถ้าตามไปก็ไปเจอกันนู่น อุ้ย
เออแค่นั้น
เอ้ยคนดูอยู่ไหน
ก็มาแล้วสักพัก
คนดูอยู่ไหนไม่มีคนดู
เขาก็ทำงานหาประสบการณ์เนาะเห็นไหมเลยเดี๋ยวค่อยไลฟ์
ดูหนูหน่อยค่ะไม่งั้น
เฮ้ยนี่โทรมาแล้ว
<laughs> แม่มันมาแล้วแน่เลย
ฮัลโหล อยู่บนบ้าน
หมดมากพี่ร้อนนะเปิดแอร์หน่อยดิ
เปลี่ยนเสร็จแล้วน้องแต่ว่าน้องจะไปที่สาชัยก่อนใช่ปะ
โอ้ยร้อน
แล้วน้องยังจะไปที่
บอกให้เปิดแอร์หน่อย
โอเคไป
เร็วจัง ว่าไง
โอเค
เคคือ
ไปก่อนแล้วตามไป
อ๋อ เปิดแอร์ให้หน่อยจริง
ไม่
เอาไม่ไปละ เฮ้ย เสียงเปิดแอร์เหรอพี่มานั่งไลฟ์ด้วยกันเร็วพี่
เนี่ยจะนอนก็ไม่ได้นอนเนี่ย
อ้าวงั้นนอนเลยไม่ไปละ
ก็นอนพักระหว่างที่หนูไลฟ์ไง วันนี้ไม่ชอบที่เขาทำผม
สวยมาเร็วไม่อยากไลฟ์คนเดียวเหงา
รู้แล้ว
<laughs> โอ้ยรีบก็ติดฟันอยู่นั่นแหละช่างมันเถอะทุกคน <laughs> เบื่อแล้ว มาดูครั้งแรกครับขอดูหน่อยว่าจริงหรือเปล่าน่าจะจริง คุณนะเพิ่งตกใจสีผมหนูเหรอ ก็ใช่เพราะว่าหนูไม่ได้ถ่ายอะไรลง <laughs> ขอบคุณน้องมีนที่ปลูกพี่ Hi ทุกคน วันนี้เรามี energy แล้ว2 วันก่อนเราไม่มี energy มาเช็คชื่อโอเค พี่ฟออยู่ไหนพี่ฟออยู่นี่ L L เสียงแอร์เหรอใช่ค่ะ
ไม่ใช่จ้ะ
เอาเก้าอี้มาสิ
แล้วทำไมต้องไลฟ์ในที่ที่มัน
<laughs>
โอ้โห
เป็นลายตัวพี่เหรอ
ตรงที่มันเข้าถึงยากที่สุด
โอเคงั้นลายตัวพี่ก็ได้
เฮ้ยแต่ว่าโต๊ะพี่รกอะขอเก็บแป๊บนึง
ไม่ถ้าตัวนั้นลกเลย
ไม่หมายถึงว่าตรงนี้เครื่องสำอางไง อย่าเพิ่งมาบอกว่าอย่าเพิ่งมา
อ๋อ
ใช่เขาไม่อยากเพิ่งมาเมื่อเช้ายังไม่ได้เก็บไงรีบ
เพราะมันโดนแสงเยอะใช่คือหนูย้อมกับพี่ฟอร์สีนี้
สีเดียวกัน
<laughs> คือทุกคนรู้ป่ะปัญหาคือพี่ฟอร์ซื้อมาสีอันแรกใช่ปะ แล้วก็ไปซื้อที่ร้านสะดวกซื้อทีนี้มันเหลืออย่างแบบสีอื่น ที่ไม่ใช่สีพี่ฟอร์พี่ฟอร์ก็เลย ผสมผสมไป
ผสมมั่ว
สีเราก็เลยได้แบบนี้กันมา มาครั้งแรกต้องทำตัวยังไงครับ ทำตัวไงดี ทำตัวเป็นมิตรค่ะ
บอกชื่อนะ บอกชื่อ
<laughs> บอกที่อยู่บ้านมาเดี๋ยวนี้นะ ไลฟ์เวลาแกล้งคนทำงานเราทำงานกันทำไม
แป๊บนึงนะ
เราก็ดูไปด้วยสิไม่เป็นไรหรอกชีวิต เราเล่นนะคะอย่าทำ
บริการทุกระดับประทับใจ
เออไปด้วยอยู่แล้วแหละโอ้
เดี๋ยวไม่ไปด้วยแล้วเดี๋ยว จะเศร้า
เศร้าทำไมโอ้ยฟันแดงอะ
โอ้ยแล้วฟิล์มมัน <laughs> มองไม่เห็นนะ
บัตรก็จะหมด
เอาที่ชาร์จไหมอ๋อแต่พอชาร์จอยู่
ไม่เป็นไรมีพอไหมคะ
เสียใจ
พูดทำไม
เฮ้ย ไลฟ์หนูก็ให้เห็นหน้าหนูส
อ๋อ ดูดิ
ิ เดี๋ยวไปเอาทิชชู่ให้ก่อน
ไม่มันติดข้างในอะพี่เขาบอกว่าคิดถึงน้องฮอแล้วหนูอะ
เดี๋ยวพี่ถูให้เดี๋ยวพี่ถูให้ ดีกว่า เดี๋ยว
ไม่มันติดข้างใน รังเกียจเหรอ
ไม่เขาว่ามันติดเขาเรียกว่าอะไร
ติดข้างใน
ฟันปลอมอะฟันดัดอะ มันติดฟันดัดหนู
เออก็ใช่ไง
ก็ถอดก่อนไหมล่ะแล้วก็เราค่อยเช็ดก่อน <laughs> เอาละค่ะน้องมีกำลังไปจัดการคราบพลักซ์ที่อยู่ในฟันของเขานะคะรอแป๊บนึงนะคะวันนี้เราก็จะมา
นี่
รีวิวเห็นไหมฟันขาวจั่วละ
คุณชื่ออะไรอยู่ที่ไหนเบอร์โทรมิจฉาชีพปะเนี่ย
โต๊ะกระจายวายจีสนี่ไง แป้งโดเรมอน แป้งโดเรมอนที่นี่เป็นซื้อมาให้ ยังไม่ได้แกะเลยเพราะว่ากลัวเป็นโดเรมอน
ลองใช้ลองใช้
ใช้นี่มาละเพิ่มความสดชื่นเพิ่ม energy
ฉีดมาแล้วอะดิแต่ว่าฉีดอะ สวยขึ้น 20% เลยเขาบอกโอ้โหเพิ่งฉีดเมื่อกี้เองนะ
โหงี้เราต้องฉีดหมดขวดเลยปะจะได้เต็มร้อยไปอาบน้ำเดี๋ยว
สติเหรอ
ไม่ใช่จ้า
น้องมีนยังมีแต่ฟันน้ำนม
น้องมี่ยังมีฟันน้ำนมนะหนูมีฟันคุดนะ มันขึ้นมาแล้ว
อ่ะก็ที่
อุ้ยทำไมทำหน้าน่าเกลียด
ไม่พอหนูดัดฟันไหนให้เขี้ยวด้วย เดี๋ยวทดสอบให้ดู
ขอละ
อาร์ตทอยข้างหลังเขาเปิดร้าน <laughs> ของพี่ฟอนล้วนๆค่ะ
เดี๋ยวหนูจะเปิดจริงๆนะทุกคน
<laughs> อย่าไปจับมือแล้วไม่ได้ไปงานนานเลยหู จับมือถ้าที่เชียงใหม่พฤศจิกาที่กรุงเทพเจอกันธันวานะคะ
อ๋อที่เขาประกาศใช่ไหม
ใช่แล้ว อะไรอะสมลิงกงกิงสมลิงกงแกง
ไม่ที่ฉันให้เธอเลือกไง
อ๋อ
เออแล้ว นี่
เต้
ดูดิน่ารักนะ ดูหมอน้องมีอะชบาแก้ว น่ารักออก พี่ก็เป็นก้านกล้วย ก็กล้วย
ไม่เป็นช้างตาแดง
หูเป็นตาแดง
<laughs> คือทุกคนรู้ป่าวว่าเจ้าหญิงมี12คน
ไปฝากความคิดถึงผ่านพี่ฟอไปค่ะพี่ฟอไปบอกยังน้องมีนมีคนคิดถึง
<laughs> รู้เลยนะทุกคน
น้องมีนมีคนคิดถึงเนี่ยเขาฝากมาบอก
<laughs> ยังเล่าไม่จบเลยที่บอกว่ามีเจ้าหญิง12คนแล้วพี่ฟอร์ได้เป็นอะไร
อะไร อ๋อ คือต้องเล่าใหม่ไหมหรือว่ายังไง
เออ
ก็คือมันจะมีบาร์บี้12เขาเรียกว่า12เรื่องระบำเหรอ
เออเจ้าหญิง 12คนแล้วแบบ
12 เรื่องระบำมีเจ้าหญิงตั้ง12คนแล้วคือสมัยนั้นก็คือแบบเด็กๆก็แบบว่าเฮ้ยหนูจะเป็นคนนี้หนูจะเป็นคนนั้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือในใจเราเราก็เอ้ยแบบพี่ก็อยากเป็นเจ้าหญิงเหมือนกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่า อืม
มีคนบอกว่าให้หนูเป็น เจ้าชาย
ถ้าไม่เป็นเจ้าชาย
ก็เป็นลิงในเรื่อง คือเจ้าหญิงมีตั้ง12องค์ เป็นต้นไม้เอา
เห็นไหมเราไม่ได้คิดไปเองคนเดียวอุ้ยทุกคนนี่หนูย้อมคิ้วกันด้วยนะ ไม่ได้เขียนคิ้วทำไมอ่ะ
ฮะพี่ไม่ได้เขียนวันนี้
อ้าวทำไมมันเข้มขึ้นแล้วอ่ะ ย้อมเลย
<gasps> ก็เป็นตามนี่ค่ะเขาเรียกว่าอะไร
ทำอะไร คิดไม่ทัน
ตามใจ ชีวิตนั้น ติดหน้ามาคือแหละ ลำ
ก็เอาอันนี้ไปดิ
ไม่เอาให้น้องมีนไปแล้วน้องมีนี่เหมือนกัน แค่ฟันไหม
เป็นแบบไม้แค่ฟันติดแกรม
ใช่ไม่เจนข่าว
อยากแผ่นไม่ให้ดูคนนั้นจังอะ
อย่า ของที่บ้านนะคะ อุ้ยนี่ไง
ไม่คนนี้
<laughs> จริงๆ
<laughs> น้องน้องนามารินเขาน้องนามาริน
อุ้ยน้องนามาริน
ชื่อใหม่ ประชุมงานอยู่แต่แวะมาแอบดูหนูจะฟ้องหัวหน้าพี่ค่ะ
มีแบบเบอร์ติดต่อโดยตรงเนาะ
<laughs> เดี๋ยวหนูส่งแฟกซ์ไปหู
โอ้โหส่งแปลกนี้ลงไลน์มีนะ
<laughs> กะหล่อ
ฮะ
แปลว่าอะไรอะคนเหมือนกะหล่อ
คนหล่อๆแบบพี่ฟอนแน่นอนว่าเลือกเป็นลิง
ลิงไม่ถูกกับแมวไงแมวส้มก็คีระไง
ไอ้อ้วน
ชื่อด้อมเรา
โอ้โหชื่อดอมไม้แคะฟัน
อุมาก เขามีอะไรไหมถูกไหมนะสาม
เฮ้ย กินไหม
ไม่เป็นไรของเล่นเด็กๆขนมเด็กๆไม่กินหรอกนะ
อมยิ้มกิน
ฟั
มัน
นผุก็ไม่ไปหาหมอทุกคนดุพี่ฟอเลยพี่ฟอกลัวหมอฟัน
แหม ตัวเอง
ผมไปหาหมอฟันเป็นประจำ
แต่คุณก็ฟันผุเหมือนกันผมผุแล้ว
อ่ะผมไปอุดแล้วไง
ผมก็ไม่ผ่าไม่อุดแค่นั้นนะ <laughs> ผมกลัวหมอฟันเข้าใจไหม
แล้วถ้าหมอฟันเป็นหมอฟันจะกลัวไหม
ตื่นเช้าแหละวันเนี้ยเข้าใจ
แผนคือทำให้ชีงง ลูกฟอหยุดหรอกี่โมงคะเนี่ยค่ะ 11:26
เฮ้ยทำไมแว่นนี้ตลกนะ <laughs> เฮ้ยอันนี้แว่นที่พี่ถือแก้ว
ไม่ลองถอดแว่น
ฮะ
ไม่ตลกเหมือนกันเลย เลยว่าสอนให้สู้คนแต่คนแรกที่สู้คือ
หืม ใคร ใครกัน นี่ดีกว่า
โอ๊ยไข่แว่นมั้ง
เนี่ยแผงขายแว่นพี่ จักรยานขี่เองโซ่หลุด
ไม่ต้องร้องเพลงพิเศษแล้วนะใส่แว่นเนี่ย
เอานี่ร้องเพลงพี่เสกอยู่ไงเมื่อกี้
อ๋อ ก็ไม่รู้นี่
โอ้ ไม่เป็นแฟนพันธุ์แท้พี่เสก
เสกโลโซ
ใช่
ตรงนี้ต้องเรียกว่าเสกนั้นดิทองคำกับเสกโอ้โหไม่อินเทนเลย หมูอะรู้จักปะหมูอะ
ยังไม่ได้ดูค่ะโทษที
เอาสุดๆไปเลยอะ
โทษทีก็โดนหลอกไปดูเนี่ยบ้านวิกลน่ะนอนไม่หลับหลายคืน
มันไม่น่ากลัว
โอ้โหทุกคนไม่น่ากลัวอะไร จิกแขนมีเนื้อทับหลุด
ฟอจะแปลงร่างละ
ยังจ้ะ แล้วไม่หยุดใส่แว่นตา <laughs> คือหยิบมาทีละอันสองอัน
เป็นอะไรเอ้ย โอ้ย
จักรยานขี่เองโซ่หลุดขี่ไป
แล้วขี่ทำไมอะซ่อหลุดซ่อหลุด
ล้อหลุด ซ่อเลยเหรอ มันซีนปะเนี่ย ไปนอนดีกว่า ยังหละ
อ่ะไปนอนก็ไม่ไปนะ
ไม่ฉันต้องไปนอนอีกห้อง
นี่เห็นไหมเขาบอกบ้านวิกลสนุกจิตใจ
สนุกแต่ว่ามันน่ากลัวคือมันแค่เรียกว่าอะไร unexpected อะ
แปลว่าอะไร
ภาษาอังกฤษนะเนาะหัดเรียนรู้ซะบ้างอย่างแอน
แมน
จบ จบ ครูนี่ร้องไห้ละ
คุณสี
ครูก๊อฟ
เรียนกับครูเป็นสีมานะคะอย่านะ
โหครู เป็นคอร์สที่น่ากลัวมากเนี่ยสิ มีแว่นกี่อันมีหลายอันมากค่ะบอกเลยประมาณ30เพราะที่บ้านเปิดร้านขายเราเล่นไม่ใช่
ขายแว่น
ขายรถ
ฟอผมสั้นน่ารัก
นี่เหรอ
อ่ะแล้วผมยาว
ผมยาวหน้าอุ
โอ้ย
อุลังอุตัง โอ๊ย พี่ฟอมีแว่นกี่อันขอใส่
หมายถึงเขาให้ใส่ให้ดูทีเดียวอะ
ได้
ใส่ทีเดียวเลยอะ
ได้อยู่แล้ว เพื่อแฟนคลับที่รักทุกคน ที่อยู่ในไลฟ์นี้ แค่สองอันก็หาแล้ว
คือ
โห
อย่าเลิกคบกันนะไม่มีเพื่อนแล้วถูกค่ะ
ขยักเข้าตาแล้วบ้าง
ไม่เข้าดีกว่าไอ้เงี้ย ดูทรงแล้วไม่อยากเข้าเลย
ไม่มีอันหนึ่งอันเล็ก
ใส่ใต้จมูก
โอ๊ย
โอ้ย
เฮียเขาแล้ว
อย่าถอดนะไปสภาพนี้นะ
โห ร้านแว่นต้องวิ่งเข้าอ่ะ
นี่เดี๋ยวเราจะไปซื้อนาฬิกา 76,000
เราขาดอีกเท่าไหร่นะ 76,000 ไง
76,000 เรามี100ละ
มันราคาเต็ม 76,100 เรามีแล้ว100ขาดอีกแค่ 76,000
ขอคนอุปการะอีก 76,000
เมื่อเธอชอบคนใส่แว่นเนี่ย
ขอ
ชอบไหม เธอชอบเรามากๆได้ไหมเราใส่ได้ขนาดนี้ละ
ไม่ ไม่
พอเหอะ โอ๊ย ทำไมอันนี้เหมือนมิสเตอร์โปเตโต้
พี่อันนี้เหมือนตาพี่ข้างหนึ่งไปอย่างนี้เลย
ตาเขียว
อย่าซ้อนสามนะคะอันตรายจริงค่ะไม่ใส่หมวกอีกต่างหาก
ไม่ได้ไปไหนเนาะจะใส่หมวกทำไม
เอาซ้อนสาม
อ๋อ
ต้องหัวไวนะคะคุณดูคริสติน่าแซ่แต้บ่อยคุณดูพี่ฝนพี่โยบ่อย
เออผมไวอยู่แล้วผมไวอยู่แล้วเรื่องแบบนี้
ตลกเหรอ
ใช่ แต่คือตลกมันก็ต้องพักผ่อนเนาะเช้าเช้าหัวมันยังไม่เล่น
นี่จะบ่ายแล้วจะเที่ยงแล้วนะ
ไม่ เท่านี้
เอาขนาดไหน
เอาเท่าข้อมือ
เสร็จละ
คือมันเท่าข้อมือตรงไหนนี่
วันนี้ก็เป็นวันดี
กับใครคนเดียว
อายุมั่นขวัญยืน
ขอบคุณนะป้าเท่า
ได้เลยพ่อแก่
โอ้ แย่มาก เห็นไหมเฮ้ยมีคนรู้จักคริสติน่าคริสแซ่แต่ด้วยคือเขาจะเป็นศิลปินคนเดียวที่หนู ใฝ่ฝันที่หนูอยากจะได้ featuring
รอเลยอ่ะ
เวอร์ชันภาษาญี่ปุ่น
โหญี่ปุ่นด้วยเหรอ
จากุนาดา อิ วาตาชิวาซาบะ
ถ้านอนด้วยกันไม่ได้หลับแน่
ก็จริงอ่ะ คือไปนอนบ้านมีนนะ
อูโน่ไง สาวทองอ่ะ
คือเกือบ6 โมงเช้าอ่ะคือจะนอนอยู่แล้วอยู่ๆมีนก็เดินมา ขนมไหมรู้สึกน้ำตาลจะตกคือ
โอ้ยน้ำตาลตกจริงไง
น้ำตาลตกตอนตี 3
เออมันจะตกมันก็ตกนะหนู
เก็บสิ
ไม่น่าตรงนู้นไปเข้ากระเป๋าเดินทางแล้วก็ปิดตัวไปเลย
นี่ผมเจ้าของห้องครับคุณอะเชิญออกไป โอ้เหนื่อย
คิดนานๆแต่ The Voice UK
UK 4,000 สมัย
มาดูตลกคาเฟ่นี่ไม่ตลกนะคะนี่จริงจังกันอยู่
ผมไม่เคยตลก
จริง
แต่ตะแหลวเฮ้ย
ตลกไหน
อย่าขำนะอย่าขำนะ เห็นไหม ง่วงแล้วอ่ะไปนอนก่อนนะ ไงพี่นอนตรงนี้ละ
ไม่ห้ามนะนอนเลยแล้วก็ตั้งไลฟ์ไปตรงเนี้ย
เพื่ออะไร เพื่ออะไร
เอา เขามี walk week
อันนี้คือ
เรามี walk sleep เราจะไปกี่โมง
ก็ขึ้นอยู่กับหนูอ่ะ พี่ละง่วงนะตอนนี้ มาดูดาดี
คือผมตรงนี้แบบ เขาร้อนแน่เลย จัดแฟนมีไม่ต้องทำอะไรไม่คือถ้ามีคนเยอะอ่ะมันกลัวแป๊กนะทุกคนอันนี้เราอยู่กันสองคนไง
มันไม่แป๊กอยู่แล้วเรามันตลก professional
งั้นไปเลย
ไปไหน
เดี๋ยวไมโครโฟน
เดี๋ยวได้แล้ว โชว์
เอาดิ
เห็นไหมแค่นี้ก็ตลกแล้วคือหน้าพี่อย่างเดียวตลกแล้วนะ
เออก็จริง
บางอย่างไม่ต้องแบบ agree ทุกอย่างก็ได้นะ
accept ก็ได้
เข้ามาดูเอ้ยเห็นไหมเขาอนุญาตให้เราไปนอนแล้ว
เขาเก็บไว้สนุก
ง่วง พี่ง่วงเมน ตาจะหลับแล้ว
แล้วยายอะ
ยายหลับไปนานแล้ว ยายก็มาตามตาให้ไปนอน
เขาบอกหน้าเฉยๆก็ตลก
คุณพี่ค่ะ มันเจ็บที่กระดองใจนะคะ
เป็นเต่า
ไปไลฟ์ไปพูดไป จะนอนแล้ว ไหวพี่ง่วง
ให้เวลา10 วิ
เอานะไม่ใช่ไม่เอา
ให้เวลา3 2
มันน้อยไปมอม
ไม่ก็เดี๋ยวนะพี่ไปนอนใช่ไหมตื่นมาหนูก็กลับไปไง ก็พอดีกัน
อ่ะพี่ก็ล็อกห้องไง
เอาออกข้างหลังก็ได้
ไม่ได้ล็อกหมดเลย
มีหลายที่เพราะเราล็อกห้องบ่อย ไม่มีใครอยู่ เหมือนเอาวิฟอร์มมาทรมานไม่ใช่เหมือนค่ะเอามาทรมาน
ใช่ไหมล่ะคือคนแก่ก็ต้องการการพักผ่อนเนาะ
ก็แก่
มีนไปนอนไป พี่ไม่แก่ แต่เท่าเลย
เท่าไหน
เท่ายายอะเท่ายายเท่ายารู้จักไหม ใครคือแก๊งแมงป่องแดงอะคือใครอะ หนูชื่อแก๊งเขาเหรอ
ไหนคอมเมนต์อ๋อ
โอ้โหหนูกินผักบุ้งไหมบำรุงสายตาหน่อยไป
ไม่ ใครใคร
อะไรนะ
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้ใครคือแก๊งแมงป่อง
ก็ใช่ไงก็เลยใครอะแก๊งแมงป่องแดง
พี่ฟออยู่ตรงนี้พี่ฟอเหนื่อยมาก
เหนื่อยค่ะหนูอยากนอนตอนนี้ หนูอยากนอน พาคนแก่มาลำบาก
เนี่ยค่ะ
ก็จริงค่ะ เฮ้ยแต่ว่าล่าสุดมีในแท็กมีคนด่าพี่ <laughs> ด่าเรื่องแก่
วิ่ง เฮ้ย
เออเจ๊ง
อย่างน้อยก็อยู่ยันแก่นะคะ
ไม่บอกว่าแบบอะไรนะเพราะว่าแก่ก็อยู่ส่วนแก่
เห็นแล้ว
เออก็เลยบอกว่า
ก็เลยบล็อกไปแล้ว
ไม่ก็เลยบอกว่า ขอให้พี่ มีโอกาสได้แก่นะครับ
น่าจะเด็กนะคอมเมนต์อะไรเงี้ย
เจอแน่
เรื่องอายุมันเป็นเรื่องธรรมดามากค่ะ
เหรอ
ยิ่งโตยิ่งมีประสบการณ์ชีวิตยังไม่มีประสบการณ์ชีวิตอย่าพูด ได้
น้องมีจะไลฟ์กี่นาทีเนี่ย
เขาบอกว่าถ้าดูแบบปิดเสียงคือฟินมากแปลว่าถ้าเปิดเสียงเท่ากับ
ก็ดูตลกอ่ะเขาไม่อยากหัวเราะเข้าใจปะ สนุกเป็นยายทั้งคู่เห็นไหมล่ะคืออายุอานามเรามันก็ไม่ได้ห่างกันเยอะมาก
อืม นักสัตว์เลยนะพี่
มัน ยูนิคอร์น
อืม มึงอ่ะ
หนูเกิดปีนกแก้วตอนเด็กๆเกิดปีนกแก้ว
อืมเหมือนกันเลยนกขุนทอง ไปเกิดมาดูไม่ทันหรอก
แก๊งแมงป่องแดงจากชินจังอ๋อไม่ทันที ไม่ได้ดูตอนนั้นดูตอนอื่น
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่ตอนนี้ง่วง ตอนนี้
อ่ะแล้วถ้าปิดไลฟ์ปุ๊บไปกินข้าวง่วงอยู่ไหม
ง่วง เหมือนเดิมอ่ะ
เอองั้นไปนอนเถอะให้เวลาถึงเที่ยงครึ่งชั่วโมง
แล้วตอนนี้ ครึ่งชั่วโมง
เออ ไม่ก็ไปนอนถึงเที่ยงอยู่ดี
ไม่แต่ว่าของผมอยู่ห้องนู้นเนี่ย
ก็ไปนอนห้องนู้นเดี๋ยวตามไป10ก็ไปจะว่า10คือง่วงอะไรลงไปก็ลงไปทีหลัง
อะไรนะ
ลงไปก็ลงไปทีหลังง่วงอะไรอ่ะ
เอา แล้วไงอะไม่ได้หรองงไม่ได้
อืม ง่วงเหมือนกัน
ย้ายนอนไป กินกาแฟไหม
กินแล้วเมื่อเช้าช่วงนี้
อ๋อก็เลยเห็นไหมไม่ง่วงเพราะไม่ได้กินนะพอกินกาแฟไม่
ก็หลับอยู่ในรถด้วยกัน
พอกินกาแฟไม่เป็น
ก็กินหัดกิน
บายบาย ครึ่งชั่วโมงใช่ไหมมาตามแล้วกันนะไปนอนก่อนเฮ้ยนอนตรงนี้ก็ได้
อืม ก็ตื่นอีกทีก็ตี 2อะ
เออสบาย
อ่ะ มันง่วงจริงไหมล่ะทุกคนว่า เขาบอกว่าฟอตื่นมาพักบ้าง
ฝากเก็บใจ
ไม่ต้องแทงกันเลยเหรอ
ใช่
ไม่ชอบก็พูดมาดิวะ
ไม่ชอบ
<laughs> คิดว่าใหญ่คงไม่ชอบ
ไม่ผิดบทแล้วนะ ง่ายมากเหรอจะชอบคนยายไม่ชอบ เออมึงเลย
เฮ้ยเหนื่อยอ่ะ พี่ฟอไม่กินอะไรเลยค่ะชาก็ไม่ค่อยกิน ยังไม่เสร็จเลย อ่ะตื่นได้แล้ว โอเคค่ะทุกคน เรา จะแยกย้ายกันแล้วเราแบบมาอ่ะคิดถึงเฉยๆเรามาแสดงตลกคาเฟ่ให้ดู ร้านอะไรเนี่ย ไม่ออกเลย โอเค ส้มๆต้องบทใหม่ละค่ะอันนี้บทเก่าแหละ โอเค I wanna go now. See you soon guys. เราไปเจอกันที่ Liquid Hour นะคะทุกคน แล้วก็ Music Box อย่า แล้วก็งานจับมือ แล้วก็งานจับมือ อีเวนต์ต่างๆ ยังไม่รู้ <laughs> พูดไปก่อน ว่าให้มันดูมีงาน โอ้ใครอะ โอเค บ๊ายบาย